สวัสดีจ้า วันนี้ทางร้านเทพนิมิตการช่างก็มาดูแลบริการหลังการขายให้กับลูกค้านะคะ อยู่บ้านบ่อแก ตำบลบึงเกลือ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็มาแนะนำการสีข้าวกล้องให้กับลูกค้าอีกรอบนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ติดตั้งเครื่องสีข้าวมาลูกค้ายังบ่ทันได้สีข้าวกล้องจักเทื่อเลยค่ะ ก็สีแต่ข้าวขาว ข้าวจ้าว ข้าวเหนียวนะคะ ตอนนี้ก็มีออเดอร์ข้าวกล้องมา ลูกค้าก็จะสีข้าวกล้องจำหน่ายค่ะ ก็นำไปจำหน่ายที่กรุงเทพนะคะ ก็จะสีข้าวกล้องรอบเดียวเลยค่ะ ไม่มีแกบ ไม่มีข้าวเปลือกมาปนกับข้าวกล้องนะคะ ก็จะได้ข้าวกล้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในเครื่องสีข้าวรุ่น ที เอ็ม ห้า เครื่องนี้ค่ะ ที่สามารถสีข้าวได้ทุกชนิด สีข้าวคัดแยกเกรดได้ ข้าวเต็มเม็ดข้าวหักค่ะ เหมาะที่จะสีข้าวสารจำหน่ายได้นะคะ หรือรับสีข้าวในชุมชนขนาดใหญ่ได้ค่ะ เครื่องสีข้าวรุ่นนี้ก็กำลังการผลิตอยู่ที่ ห้า ตันข้าวเปลือกต่อกลางวันนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวกล้องที่เราจะนำไปยิงสีต่อขัดมันต่อค่ะ ลูกค้าก็จะยิงสีด้วยขัดมันด้วยนะคะ ก็สิเอาข้าวที่มีเม็ดดำเม็ดสีน้ำตาลนี่ยิงออกค่ะ นี่นะคะ ก็จะนำไปไว้ที่ถังพักก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยจะนำไปยิงสีและขัดมันต่อนะคะ แล้วเราไปดูการทำงานของเครื่องกันค่ะ เครื่องสีข้าวของเราก็จะมีชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกด้วยนะคะ มีอยู่ในทุกรุ่นทุกขนาดค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เทข้าวเปลือกนะคะ ลูกค้าเลือกแบบยกเทต่ำค่ะ หรือจะเลือกแบบเทลงพื้นระดับพื้นได้นะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นตู้ลมเป่าฝุ่นเป่าดอกหญ้าข้าวเปลือกลีบค่ะ แล้วก็ลงมาสู่ตะแกรงเหลี่ยมคัดแยกเศษไม้เศษหญ้าเศษฟางเม็ดดอกหญ้าดำนะคะ ข้าวเปลือกที่ทำความสะอาดแล้วก็จะนำไปกระเทาะเปลือกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงโยกสำหรับคัดแยกข้าวเปลือกที่กระเทาะหมดและไม่หมดนะคะ แยกออกจากกัน ข้าวเปลือกที่กระเทาะหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะลงมาฝั่งทางซ้ายมือนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นหัวกระเทาะข้าวเปลือกของเรานะคะ ข้าวกล้องที่กระเทาะเปลือกแล้วก็จะนำมาทำความสะอาดอีกรอบนึง แล้วก็จะนำขึ้นไปคัดแยกผ่านตะแกรงกลมคัดแยกเกรดข้าวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวกล้องที่ได้มานะคะ ข้าวสารที่ได้ก็สามารถนำไปจำหน่ายแพ็คถุงขายได้นะคะ ลูกค้าก็สต็อกข้าวเปลือกไว้เยอะเลยค่ะ ไว้สีข้าวสารจำหน่ายอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องยิงสีค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องขัดมันด้วยนะคะ ส่วนเครื่องสีข้าวของเราก็อยู่ข้างหลังค่ะ ก่อนจะกลับบ้านเฮียสุพจน์ลูกค้าของเราก็เอาข้าวกล้องให้กลับไปหุงไปทานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากทานข้าวสารอร่อยๆจากเครื่องสีข้าวทางเทพนิมิตของเราก็ติดต่อมายังเฮียสุพจน์ได้นะคะ เบอร์ตามนี้เลยค่ะ จัดจำหน่ายข้าวสารโดยเฉพาะเลยนะคะ และลูกค้าที่สนใจอยากติดตั้งเครื่องสีข้าวปรึกษาสอบถามมายังทางเทพนิมิตการช่างได้ตลอดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามทางร้านเทพนิมิตการช่างมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ